ได้หน่อยนะ ขายสามพันไหม สามพันห้าไหมสี่พันไหม เอาไว้นั้นไหมอ่ะมันมีโค้ดไหมอ่ะต้องรอโค้ดอ่ะอาจอาจจะพอไงถ้ามีโค้ดอ่ะ โหแม่งแต่ละตัว เอาดิ โอ้โห ชิบหายละ เอาอะไรไปสู้วะพวกเทพๆเนี่ย วี สิบหกหรือเปล่านะ คิดว่าไง โห วี สิบกว่า โหไม่ได้พาวละ พวกหลังๆสบายเนาะ คือไม่ต้องเติมเยอะอะ เล่นที่หลังอะ กิจกรรมแบบแจกของแบบพอๆกับเซิร์ฟแรกๆเลยอะ อิจฉาว่ะ รอสิ้นเดือนอ่ะหรือไม่ก็ซื้อแบบเดือนหน้าคิดรัวราคาจะถูกหน่อยอ่ะ น่าจะต้องลดเรทแล้วแหละ ลดไปก่อน ได้เทิร์นเบิลไหม ได้เทิร์นเบิลไหม ชำระล้างไหม โอเคไม่เป็นไร อ่ะเราไหมไม่ใช่อยู่วะ น่าจะลดเราด้วยแหละ อ่ะเราใช่ไหม วะแย่จังเขาลง ขึ้นสามสิบเอ็ด โคตรอึดเลยว่ะตัวล่าง เอาจริงๆยังไม่ได้ทำรูเลยนะ ขอเทเบิลหน่อยดิ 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 อยากได้เทเบิลว่ะ ขอเทเบิลหน่อย โอ้เรียบร้อยโลติดละ ได้จริงๆด้วยว่ะ แต่มันตกแล้วอะดิ ทันเปล่าวะ อุ้ย อุ้ย ถ้าไม่แหลกนะ ถ้าไม่แหลกนะ โอ้ย ถ้าไม่แหลกนะเมื่อกี้นะ ยังไงเทิร์นเทิร์นได้ใครอ่ะ อ้าวชิบหายแล้วสิ ลามาก่อน โหถ้าเพื่อนมันไม่โกรธโล่นะ เพื่อนมันอ่ะได้พาวละ ชิบหายเพื่อนเลย อะไรคุณ คุณโกรธเยอะ ละ นะกดอีกแล้ว กดอีกแล้ว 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 คุณกดซะแบบนี้ไง นี่ไง คุณกดซะแบบนี้ไง ชิบหายละ ถูก อ่า ถูกอันเดียวด้วย ตามมันด้วยวะ ชิบหายละ รถแตกหรือเปล่านะ ผมได้เผาด้วยว่ะ โหจะมีแบบเซต นันโล่นะ กี้กดไปเยอะใช่ไหม มีรอบหน้าแล้วกัน เรียบร้อยละ ขอเธอหน่อยอีกเทิร์นดิ ขออีกเทิร์นดิ อย่าดูผิดจอ อีกจอหนึ่งมันมีนั้นไง ไปไป กูไปขุดมึงแน่เดี๋ยวกูไปขุดมึงแน่ ชิบหายละจริงๆน่าจะเผานะ เอ้า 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 บอส เขาเล่นอะไรกันวะ เฮ้ยเธอหน้าเราเราไปไปหาเขาได้นะเธอหน้าเราไปหาเขาได้นะ เรียบร้อยโลหมด โลหมดแล้วนะพี่น้อง โลหมดแบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบ โอ้ยังไม่เข้าวะ ไม่เป็นไร เข้าไปก่อน มาครับกดมากดมา สามเทิร์นได้ไหมวะ โหโคตรเหนื่อยเลยแม่งได้แบบนี้ โอ้ยตีโลแตกอ่ะ ถึงปะ ไปอีกเทิร์นได้ไหม อ่าแบบนี้ก็แตกแล้วสิ แบบนี้ไม่รอดนะผมว่ายังไงก็ไม่รอดอ่ะ ยังไงก็ไม่รอดครับ สภาพนี้ ลงสิครับ สภาพนี้ยังไงก็ไม่รอดแหละ